มีแต่ขี้ฝุ่น
เอา
อันนี้
บ่ได้ต้มน้ำซุป
มันคือว่าน้ำ
เย้ย ได้แล้วผัก
คือบ่มันดีเลยใช่ไหม
เอา คีบไปพอดู นี่ กินเป็นวะนี่
เออ บ่เคยกินดอก สิกิน
กินไป
กินไปเรื่อย
โอเค
หมูเฮาเอาไปใส่
บ่ฮอดถ้วยซ้ำ
ได้ก็ฮู้
แซ่บบ่ เต้าหู้ฮ้อนฮ้อน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับผมอีกแล้วครับ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือครับ มื้อนี้น้องสาวจัดเมนูหมูกะทะสู่กินครับ นานๆ ทีจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันครับ ในรอบหลายๆ ปีเลยครับพี่น้อง ก็มากินนำกันครับพี่น้องครับ นานๆ ทีครอบครัวสิได้อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครับ จั่งใดก็มาเด้อครับพี่น้อง มาเด้อ
โอ้ มื้อนี้จัดไปครับ น้องสาวมาเฮ็ดหมูกระทะสู่กินว่าซั่น สู่พ่อสู่แม่สู่แม่ใหญ่กิน ตำพริก มุนบ่ เขย่าจักหน่อย ส่ำนี้เอาติ
พอแล้ว
เด้
ส่ำนี้ล่ะ เพราะมันเป็นกาก
เด้ จัดไปครับ สวัสดีทักทาย FC ดู เด้อ ลองดู มุนดีปานใด
มุนแล้ว
ผสมเหรอ ผสมกับหอยแครงบ่
เอาผสมกับน้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้มเด้ ผู้ใดมักเผ็ดมักหยังว่ากันไปเนาะ ใส่ขิงบ่ ขิงก็มีเด้
ไม่ใส่หรอก
เด้ ตามนี้เลย ตามสูตร
ตามนี้แหละ โอ้ย ลืมเอาช้อนมา
ไป จัดไปครับมื้อนี้ครับ โอ้ หมู ถ่าน โอ้ คือหลายแท้ คือสิปิ้งคักปิ้งแน่แท้
ปิ้งหลายแล้ว
น้ำ ตักน้ำใส่
ไป จัดไป
น้ำมันนั่นเด้
เฮ็ดเป็นก็เฮ็ดเอา
นึกออก
ยัง
น้ำ จวดโลด มีแต่ขี้ฝุ่น
อันนี้ บ่ได้ต้มน้ำซุป
มันคือว่าน้ำนี่ถ้าเป็นแซ่บ
เอาก็มันให้ของมันของหนูของหมู ขน้อยใส่วะ
เนาะ
เอามาแล้วตะกี้ ใส่ทั้งก้อนเลย เออ ได้อยู่ ก้อนเดียว เดี๋ยวจะใส่มาตอน
แสดงว่าอยู่กรุงเทพฯนี่กินดุแม่นบ่นี่
หมูหอม
พากินดิ กินในหอในหยังเนี่ย
ในหอแหละ
เฮ็ดกินเองเลย
แม่น มีหม้อเรียบร้อย หมูอ่อม
แสดงว่าเซียนเติบเฮ็ดดุ
เซียน หมูอ่อมนี่
เรื่องนี้บ่ค่อยถนัดปานใด เรื่องนี้ต้องเป็นลาบ เป็นก้อย เป็นต้ม เป็นคั่วแห้ง พุ้นทางพี้ สายขี้เหล้า สายนี้บ่แม่นสายกิน
คือบ่ขูดออกแน่อยู่อันนั้นมัน คือบ่ขูดออกแน่ เต็มอยู่เลย
ดามสองงาม เอามันข้างดิบัดนี้
อืมบ่มีมันจักอัน บ่มักมัน ลืม
น้ำมันหมูทาเอาเท่านั้น
เออน้ำมันหมู เออนี่เด้
เป็นจั่งใด กินเป็นบ่นี่
เออบ่เคยกินดอก <laughs> สิกิน
นี่ พาไปกินร้านก็กินบ่เป็น กินก็บ่ทันเพิ่น
เออ
เพิ่นมาเฮ็ดอยู่บ้านก็ ตักให้เพิ่นเอา ตักให้แม่ใหญ่เอา
เออ
คีบ จักสิคีบเป็นบ่เป็น <laughs> ว่าเหรอ
ใส่น้ำจิ้ม นะ
เอามาจากถุงเหรอบุญสอง
เอามาสองแต่ว่า
กับเก่า
แกะแม่น
สาม
วางเลย
วุ้นเส้นก็ใส่พร้อมติ
ใส่แล้วเนาะ
ใส่
เนี่ยมาเบิ่งเอาเจ้า
ว่ามันตักเอาอยู่ทางนอกซื่อ <laughs> แม่บ่รู้จักดอก ลูกหลานเฮ็ดให้กินล่ะเจ้าของบ่รู้จักดอก <laughs> บักหอยแครงก็ต้มเอาบ่ได้ลวก
ลวกมันแดงๆ เพราะอันลวกๆแซ่บๆตัวนี้ต้มจนสุกคักโอ้บอกบ่ทันบอกว่าหั่นเขานับแค่บ่กี่วิดอกลวกจวดเท่าเดียวขึ้นมาจิ้มจะแซ่บอันนี้ต้มจนแขนอุ่นตุน <laughs> ว่ามันต้มบ่หอยจูบไหนมึงดูเป็นจั่งใดแกะมันก่อนเลย เนี่ยเฮ้ยสุกคัก
ซ้ำนี่ล่ะเนาะอ๋อม
เฮ้ยต้องแดงๆตัว
แดงกว่านี้แดงกว่านี้บ่กินเนาะอ๋อม
มันสิแซ่บหรือมันก็
บ่กล้ากิน
ซ้ำหอยแมงภู่นั่นแหล้ว
บ่กล้ากินนะขี้กระเดียบ
เด้อพี่น้องมากินนำกันครับนี่ก็จัดไปครับพี่น้องวันครอบครัวครับนี่วันครอบครัว
11แซ่บๆอยากกินกับข้าวเพิ่นล่ะ
เอาให้กินเล่นมื้อนี้บ่ได้ให้กินกับข้าว จัดไปเลยนี่ นำเลยนี่
ฮะ
กินนะแม่
กินอยู่นี่
น้ำจิ้มบ่ กินซื่อๆนี่
ย่านท้องบ่ดี
เฮ้ย
ท้องของบ่ดีกินหยังก็ระวัง ว่าไม่อยากเขาซื้อมาให้กินว่าแพงๆแม่บ่กล้าซื้อดอกแพง
หลานซื้อกุ้งซื้อเกิ้งหยังมาให้ก็เฮ็ดบ่เป็นนี่ซะก่อน
ผู้เฒ่า
ไอ้แนนซื้อมาให้กันเทิงปลาหมึกเทิงเฮ็ดบ่เป็นแต่ว่า ลวกกินกับข้าว
แกก็บ่ได้ออกมื้อได้แล้ว
นานทีครับน้องสาวมาก็ได้เฮ็ดเทื่อนึง ผมนี่บ่ถนัดดอกเรื่องนี้ครับผมสายจวดครับลงเป็นลาบเป็นซ่าเป็นแบบก้อย <laughs> เป็นสีก็บ่ถนัด มันสิต้องเป็นลาบพุ่นทางผมนะเป็นกัวแห้งไก่นะครับต้มไก่สไตล์นี้ก็บ่ค่อย ได้เฮ็ดดอกครับนานทีครับ
เดี๋ยวเอาน้ำมัน
เอาอีเดียว
ค่อยได้กิน
คนแขวคนเฒ่านี่ครับ คนเฒ่าแขวบ่ดี
แต่ว่าคนเฒ่าก็กินสายอยู่แล้ว วุ้นเส้นนี่ย้านคาคอเอาสร้างหัวต่อเท่านั้นก็ได้มันสิมันสร้างต่อ
โอเคบ่กินวุ้นเส้นเพราะว่ามันสิคาคอ
เขียว มันบ่คือบ้านเขานะคนอื่นเขาเลียๆได้เจ้าของลูกมีแต่
เป็นแต่ทรมานเนาะคนเฒ่ากินหยังก็กินยาก
อืม เกี่ยว
กินเป็นบ่นี่
เดี๋ยวปัน หยัง
กินเป็นบ่
เออบ่กินบ่เป็นก็ต้องกินละ
เออต้องกินเลย
เขาเฮ็ดให้กินก็กินตัว แม่ใหญ่ ยามใดพุ่นล่ะจั่งสิหมดน่ะ นี่ล่ะของมัก
มักหอยแครงก็ จัดไป
ของมัก อันนี้แดงหน่อยนึง
นี่ล่ะแซ่บ
อันนี้อยู่เทิง
นี่ต้มสุกเติบตัวนี้ ลืมบอกแบ่งลวกจักหน่อยตักออกก่อนแล้วให้เหลืออัน หมูสุกๆไว้ให้เจ้า เผลอแป๊บเดียวเขาต้มเรียบร้อยแล้วต้มบักโดนแล้วจนลืมว่ามันต้มบักหอยจูบ
บ่โดนเด้ล่ะ ไฟหม้อเดือดรั่วรั่วรั่วก็เทลงก็คนไปคนมาซื่อก็เลยเอามากินเบิ่ง
น้ำจิ้มบ่
มากินน้ำกันพี่น้อง
เอาน้ำมันใส่เจ้
เออเอา
มันเฮ็ดจั่งซี้
น้ำ
น้ำ
กินเลย
จิ้มใส่
เฮ็ดจั่งซี้กินเลยเจ้
ไม่อยากกินน้ำจิ้มบ่บ่กิน
กินได้
ถ้าจะใส่น้ำซุป
แซ่บ
เอาใส่น้ำมันจังกรอบยำกรอบกรอบ
กินผักสดเอาบ่มักผักลวก คนเฒ่าเก่าเนาะวันนี้กินจั่งซี้ล่ะบ่น้ำจิ้ม
บ่
ย้าน
ท้องบ่ดีบ่คือ
ท้องบ่ดีบ่กินน้ำจิ้ม ครับสดแบบต้มจืดล่ะมื้อนี้ยายไหว แซ่บบ่ หลานสาวเฮ็ดให้สู่กินนี่
นี่ใส่จักหน่อยจ้ะว่ะ
ก็ใส่โลดสิเป็นหยังคือจั่งป่นจั่งแจ่วเจ้าหั่นล่ะ
บ่เป็นหยังเด้บ่เป็นหยังดอกท้อง
บ่เป็นหยังดอกลองกินเบิ่งท้องก็ท้องคืนเดียวล่ะ
เว้าพื้นแบบว่าพื้นกินนี่กินตะกี้ก็กินทุกอย่างล่ะ แล้วนี่ท้องบ่ค่อยดีแล้วนะ
เอากินเบิ่งสิเป็นหยังน้ำจิ้มคือจั่งเจ้าเฮ็ดป่นจั่งแต่คักกว่านี้ตั่ว
ผู้เฒ่าสมัยเก่าอิหยังมันก็ กินบ่ได้ล่ะผิดท้องเบิดล่ะ
เฒ่าสมัยเก่าโบราณอีหลี
กินได้มันจะผิดท้อง ถอดออกแล้วเนาะ
อืม ควักมันก็
มุมหอมใหญ่เบิ่งดู มุมดู เต้าหู้นั่น
ยำก็บ่ขาดบุบ
เต้าหู้น่ะยำง่าย นี่มุม
มันบ่ทันได้ไม่ปากมันบ่ทันลงอยู่
ตักให้ตั้งบ่โดนนี่คือเก่าอยู่ ค่อยอื่นเนี่ยสมัครยากเด้
เนื้อยำบ่ขาดบ่อื่นหรอก
นี่แต่สมัครนี่แต่บ่คือเพิ่น สมัครกันใจบ่ออกเพิ่นไง ว่ามุมใส่เพิ่ม
มันเป็นไง
ของแข้งกินเราบอกของแข้ง
มาแล้วครับแม่มาแล้วครับมานั่ง
กินน้ำก็
จวดครับ ยายอ้อยมาแล้วครับ มื้อนี้ก็วันครอบครัวครับนานทีมีเทื่อ เตรียมให้ของแม่ดู
ยำไม่เปลี่ยนไปกินน้ำเนาะ ยำไม่เปลี่ยนกินน้ำเนาะ
กินบ่เบิดดอกเอาให้เราเล่าได้ดอก
มอบให้เราเลยเด้อ เอา หอยแครงย่อยมักเอา
เอามานี่มาเขียบโรงแรมน่ะ
เออทั้งนั้นแหละอยู่คีบทั้งไหนก็ได้
แซ่บบ่ดีใจบ่ ลูกสาวมาเฮ็ดให้กินนี่ถึกใจบ่ ใส่คำใหญ่ๆด้วยถึกใจ คำใหญ่
ยิ่งเขียวแกกแซ่บพร้อม
บู๊ย แซ่บบ่ฝีมือ
ยกมือโปะ
เออถึงสิเว้าถึงสิอื่น
ยกโปะมึง
พอเลยล่ะ
อาบน้ำด้วย
โอ้ย เดี๋ยวถาพ่อครับพ่อต้องอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวอ่อยจะนำไปแล้วจักถ้วยแล้ว
เดี๋ยว
ตัวเดียว
แซ่บบ่
แถวคือแม่ไงอยู่
ถ้วยเดียวท่านได้เบิดอยู่คนเฒ่า
ถ้วยเดียวให้ตัวครึ่งถ้วย
เครื่องถ้วยกับท่านได้เบิดอยู่ ถ้วยสินี่สิเบิดบ่บุ กินกันเงียบเงียบ มาครับพี่น้องมากินน้ำกันครับนานทีมีหน สำหรับผมนี่เฮ็ดจังซี่แนวนี่บ่เป็นนะครับต้องน้อง ผมนี่ไปในแนวเป็นก้อยเป็นซ่าเป็นต้มเป็นคุณครับ เป็นข้าวปุ้นข้าวเปื้อนนี่ก็ได้อยู่ถ้าแบบสไตล์นี่บ่ค่อยคุ้นเคยครับ ผมสไตล์ลาบก้อยครับ สไตล์บ้านทุ่งคนละอย่างกัน
ออกไปเป็นน้องคุณเลยออกไปแล้วเขาปล่อยงูเหลือม
โอ้ยมาโลดเสียจับมาต้มงูย่างมันหยัง เนาะ
เออ10 กว่ากิโลเว้ย
พักคลิปไปก่อน
นับไป
พอมันครับมากินน้ำกันครับ
เอาโตมาให้มันนั่งเปียงนั่งบ่ได้
อ่ะ นั่งกินสบายก่อน
นั่งสูง
เอา
เจ็บขาเจ็บแข้งคนเฒ่า
นั่งนี่
ยังสูงๆเลย
นั่งสูงๆเลย
บ่ได้ยืดดอกเดี๋ยวอมตักให้
นั่งสูงอีกหน่อย
ไปแค่ต้องผิด
ง่าย
ได้พ่อใหญ่ปันลูกสาวเฮ็ดให้สู้กิน แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอยู่เด้ ยิ้มเขินเขินเขินจากไอ้กล้อง ตักไอ้พอนู่นน่ะตักไป
ตักกินเลยยกมือ
กำลัง
กินให้มันแซ่บๆมันจะแซ่บเนี่ยตอนใหญ่ๆนะกินยับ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  ลูกสาวเฮ็ดให้กินเท่านึงน่ะตักให้พอเอ้า เพิ่นน่ะเพิ่นอายกล้องครับพี่น้อง ยิ้มอยากอายเขินๆไอ้ตักให้พอ
ไม่เชื่อแต่หนูไม่บีแม่พ่อ
กิน เอา นี่ถูกแล้ว
กินให้แม่ดู
ไม่จะบาดอีหลีแล้วบัดนี้ได้มันใส่กันสิได้ไว้ได้ว่า
เอามันไปแล้ว เย้ย ได้แล้วผัก
อยู่บ่มันอยู่ในสลัด
เอาคีบไปพอดู
เอา
เนาะ
นี่
นั่นโลนหมดละ
มือนี้
หมดละ
คีบเอา
เนี่ย
กินนะครับ
ปลาหมึกนี่
อยากคีบไปพอดู
เนาะ
กินคำใหญ่ๆตัวนี้ต่อยแบบต่อยแบบคือแถวๆนี้
<laughs> บ่ได้กระซ้อนตัก
อืม
ใส่น้ำจิ้มเลย
หึ
ยังอยู่คือเก่าอยู่
เดี๋ยวไปกินบ่เบิด
อืม
เอาผักอัน ใบมันมาอย่าเอาก้านกินบ่ได้เออ
แม่มักปลาหมึกเอา ปลาหมึกดอง
แซ่บบ่
ลำอยู่เจ็บ
แซ่บอยู่
เรื่อง
อยากอายกล้องอยากอายกล้อง
เราฟังกันเข้าไง
มมม
อืม
ก็กินเนาะกินเนี่ยครับวันคนบ่เคยกินแต่ส่วนนี้ นานที่ได้กิน
นานมาก
ตอนนึงต้องตักสามยังสิกินได้
มันก็กินจั่งใดบุนี่
กิน มันกินบ่ได้
คือบ่ฟักเอาซะซั่น
<laughs> อยากฟักพุ่นละ
เอาเคียงปั่นวะ
เอาย่านบ่ถึกใจหมู่
ลาบกินโลดเปียงซั่น คีบคีบคีบ
อิ่มแล้วไง
คีบได้บ่น้อคีบคีบ <laughs> คีบ เออหมดโอ้
ขีบบ่ได้ดอกช้อนตัก
โอ้ จั่งใดน้อคีบได้บ่น้อ
คลิปเนี่ย
เอาซ้อนเอาถ้วยมาตรงใกล้ๆตัว
เดี๋ยวใกล้
เออจั่งซี้ตัวยืนตกนำทางแล้วสิคีบก็คีบบ่ถูกเด้อ
ได้
มุมคำใหญ่ๆนี่
นะ
ตักให้เพิ่นแหน่มันตักบ่เป็นน่ะ
รักครั้งมา
ตั้งสุกอยู่
เอาเห็ดเอาเห็ดหยังใส่เพิ่นแหน่มันได้คีบเป็นเด้อ
ยังไม่สุก
ตั้งสุกเจ้
ใกล้ๆน่ะผักเพิ่น
อืม
ผักใส่ เออนี่รอย่อยเด้ออิ่มไปเติบไปเด้อนี่
กับ
พุ่นล่ะ ตักออกสามตอนยังกินได้
เออ
ยำได้ก็ได้
ซอยน้อยๆแล้วซั่น
ยังไงก็ได้ออกคือเก่าไหม
อย่ามันหยำยากเนาะถ้วยตักให้ทีละบ่กี่ช้อนก็ทันได้เบิดอยู่ กินหลายๆ
แต่จังซี่มันยังเต็มปากปื้อๆอยู่ว่ะมาเอาสิเอาอ้อย
มันมาหยัง
บ่
เอาเสียงรถผู้ใดล่ะ
เบิ่งสิตักให้
ขีบถึกบ่ ขีบได้บ่ ขีบขีบ
กีบเฮ็ดนี่นะ
หยุดกี่ไปแล้วก็หยุด
<laughs> ขีบบ่เป็น
กี่ไปแล้วก็หยุดนะ
พอแล้วพอแล้ว
นี่ครับบรรยากาศนานทีมีหนครับนานทีอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
อ้าว ไอ้คีบเฮ็ดบ่นั่นจะสิ
แต่ปกติว่าทำงานผมก็กลับมาทุ่มสองทุ่มหมดแล้วครับน้องผมก็ไปเรียนหนังสือ กรุงเทพกำลังกลับมาอยู่บ้านเนี่ยครับได้สักพักหนึ่งนะครับเนื่องจากโควิดนี่แหละครับ เป็นปัญหาทางกรุงเทพเขาปิดครับอยู่พุ่นก็อยู่บ่ได้ครับ
เลยมันเรียนทางออนไลน์
มาเรียนออนไลน์เอา
เรียนออนไลน์อยู่บ้าน
งานที่ปีหนได้มากินนำกันจังซี่ ปกติผมก็เข้าบ้านดึกอยู่แล้วอันนี้พร้อมหน้าพร้อมตานานทีครับนี่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาจังซี่ ดีบ่เถียงกันมื้อนี้ปกติเถียงกัน แซ่บบ่ นั่นน่ะเอาซักอีกนี่เบิดแล้วนี่
ฮะ
ซักอีก
อือหือก็ ยิ้มแล้ว น้ำไหลอยากมันจะอยู่ ไม่อยากก็แล้วไป ยิ้มแล้ว
แดดส่อง
ต้อง
กล้องย้อนแสง
ตัด
นำคำใหญ่ๆอ้อย หมูคำใหญ่ซัวดู
เฮ็ดอิหยังตัวเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่อิหยังบ่แม่นแต่สิกินได้เฮ็ด หิว หิว กินบ่ล่ะสิกินปลาหมึกบ่กินเด้ เอากิน หวงกินไปไป
แซ่บบ่ฮะ
กินเบิดแล้วเด้นั่นแมว
เจ้า ป้าบ
กึ๊บ บัดเดียว
อืม
ค่อยกินไปเลยเนาะ
กินไปเดียวก็เบิดอยู่
นะ จักถ้วยแล้วยายอ้อย
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
หลายเติมเป็นบ่
เออสุก
ลืมนับ
ลืมนับแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บอยู่ ไปบ่
นี่ไปกินนี่สองบ่ฮอดถ้วยซ้ำ ครึ่งถ้วย
อืมมาไม่ง่าย
มันประมาณถ้วยหนึงนี่แหละ
มาอีก
เอาอีกเอาไม่ใหญ่เอา
แต่จะตอน
กินแท้ๆกินไปเรื่อยลองขยายพุงขยายกระเพาะมึงเนาะกินหน่อยเจ้าแต่ละมื้อ
แต่จะตอน
เอาไปเดี๋ยวนี้บ่หาสู่ไปอายุบ่ไหวแล้วนี่ ตัด